ก็รู้สึกว่าสัมมนานี้ดีมากๆนะคะ เหมาะกับคนที่กำลังทำธุรกิจอยู่ในออนไลน์ค่ะ เพราะว่าวิทยากรคือคุณมิ้นเนี่ยคือมีความเชี่ยวชาญมากๆในเรื่องของ Facebook และก็เรื่องของ Google แล้วคุณมิ้นเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ออกมาให้เราเข้าใจได้อย่างง่าย แล้วก็มีการยกตัวอย่างประกอบที่ดีทำให้เรานึกออกว่าสิ่งที่เราเรียนวันนี้ไปเนี่ยเราจะเอากลับไปใช้ในงานของเราได้ยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกประทับใจมากคือเหมือนกับคอนเซปต์ของคุณมิ้นที่เรียกว่า My Digital Partner เนี่ยคือเวลาคุณมิ้นอธิบาย หรือว่าสอนในคลาสเนี่ยคือเหมือนคุณมิ้นตั้งใจที่จะอยากให้สิ่งที่พูดมาเนี่ยเป็นประโยชน์กับทุกคนจริงๆ คืออยากให้ทุกๆคนที่มาสัมมนาเนี่ยสามารถที่จะเอาสิ่งที่เรียนรู้ในคลาสเนี่ยไปปรับใช้ได้ค่ะ ถามว่าครั้งนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้าง ก็ได้เรียนรู้เยอะมาก เรียนรู้เทคนิคว่าจะทำยังไงให้เราใช้เงิน budget ที่มีอยู่เนี่ยไปลงโฆษณาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ได้รับความรู้ใหม่ๆ ซึ่งบางทีเราก็ยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าแบบนี้มันทำได้ด้วยหรอ ก็ถามว่า happy ไหมนะคะ คือถือว่า happy มากๆสำหรับสัมมนานี้ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนได้มีโอกาสมาฟังสัมมนาดีๆ แบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ